สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดรชูกิจ ลิมปิจำนงนะครับศาสตราจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วันนี้ขอถอดสูทถอดไทนะครับใส่ขาสั้น เอาวุธประถมศึกษามาร่วมเล่านิทานกับลูกๆโดยจะรับบทเป็นพ่อกระต่ายแล้วก็หมาป่าใจร้ายครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์กิติจำนงค่ะ วันนี้จะมาร่วมเล่านิทานกับเด็กๆ สวมบทบาทแม่กระต่ายกับนางฟ้าแสนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรัญพัฒน์ ลิปิจำนง กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนปลูกปัญญา จังหวัดนครราชสีมา วันนี้จะมาร่วมเล่านิทานและแสดงเป็นพี่กระต่ายขาวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรัญญา ลิมปิจำนง เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม วันนี้หนูจะมาเล่านิทานและแสดงเป็นน้องกระต่ายขาวค่ะ วันนี้ครอบครัวเราจะมาเล่านิทานเรื่องพรจากนางฟ้าแสนสวย ซึ่งแต่งโดยคุณครูป้าแจ๊จากโรงเรียนปลูกปัญญาค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวกระต่ายทั้งสี่ตัว พ่อ แม่ และลูกๆ ทุกๆเช้า กระต่ายทั้งสี่ตัวแสนขยัน จะไปเก็บแครอทบริเวณป่าใกล้ๆบ้าน เพื่อนำมากิน และนำไปตากแห้ง แต่เช้าวันนี้ แครอทบริเวณป่าใกล้ๆบ้าน ได้หมดเสียแล้ว จึงคิดหาวิธีที่จะไปเก็บแครอทบริเวณป่าลึกนู่น เพื่อนำมากินและเก็บสะสมไว้อย่างต่อเนื่อง
ลูกๆเอ้ยวันนี้เนี่ยพวกเจ้าต้องเฝ้าบ้านแล้วนะพ่อกับแม่เนี่ยจะไปเก็บแครอทกันที่ป่าลึกไกลนู่นแน่
หนูจะไปด้วยค่ะ หนูอยากจะไปช่วย
โอ้ไม่ได้หรอกจ้ะในป่าลึกนู่นน่ะมันอันตรายนะ แม่กับพ่อไม่ให้พวกเจ้าตามไปด้วยหรอก
ไม่เอาหรอกค่ะ หนูอยาก หนูก็อยากไปด้วย หนูอยากไปช่วย
ทำยังไงดีพ่อ อืมพวกเราคิดแล้วเราจะให้ลูกสองคนตามไปด้วยแล้วกันนะ
เย้
ระหว่างทาง นั้นเอง ครอบครัวกระต่าย ก็ได้ไปเจอกับเจ้าหมาป่าใจร้ายตัวหนึ่ง
หยุดหยุดหยุด พวกเจ้าจะไปไหนกันเนี่ย วันนี้ข้าโชคดีจริงๆพวกเจ้ารู้ไหมอยู่ดีๆก็มีอาหารเดินได้มาให้ข้าถึงสี่ตัวพร้อมกัน เจ้าตัวเล็กเนี่ย ข้าจะกินตอนเช้า for breakfast เจ้าตัวที่สองเนี่ยข้าจะกินตอนเที่ยง for lunch เจ้าตัวที่สามเนี่ย ข้าจะกินตอนเย็น for เอ่อ for อ๋อ dinner ส่วนเจ้าพ่อกระต่ายเนี่ยข้าจะกินตอนค่ำมืดเลยแทนมาม่าที่ข้ากินทุกวัน ฮ่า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 
โอ้ยหมาป่าอย่ากินพ่อกระต่ายกับลูกกระต่ายเลย กินแม่กระต่ายดีกว่า เนื้อแม่กระต่ายน่ะ หวานอมเปรี้ยวนะจ๊ะน่ากินน่ากินกว่าตั้งเยอะแน่
ไม่ได้ไม่ได้กินพ่อกระต่ายเถอะพ่อกระต่ายนี่นะเนื้อกรอบนอกนุ่มในแล้วก็กินเนี่ยอิ่มทนอิ่มนานเผลอๆทั้งปล่อยแม่กระต่ายกับลูกกระต่ายไปได้เลยไม่ต้องกินคนอื่น
ท่านหมาป่า กินพี่คนเดียวเถอะอย่าไปกินแม่พ่อหรือน้องเลย เนื้อกระต่ายเด็ก อร่อยมากกระดูกกรุบกรอบเลยนะจ๊ะพ่อหมาป่า พ่อหมาป่าจ๋าพ่อหมาป่าจ๋ากินหนูคนเดียวเถอะอย่าไปกินพ่อแม่หรือพี่เลย เนื้อหนูอ่ะไม่เค็มไม่มันแถมกินและลดไขมันในเส้นเลือดด้วยนะจ๊ะพ่อหมาป่า
กินข้าวก่อนเถอะอีพีเฟอร์
กินแม่ก่อนเถอะ
กินพี่ก่อนเถอะกินน้องก่อนเถอะ
หยุดหยุดหยุดอะไรกันเนี่ยครอบครัวนี่รักกันเกินไปหรือเปล่าเสนอตัวให้ข้ากินก่อนถ้าข้ากินได้ทั้งสี่ตัวพร้อมกันเนี่ยข้าจะไม่ต้องให้เจ้าเลือกเลยนะข้ากินทั้งพร้อมกันทั้งสี่ตัว เนี่ยเจ้านั่นก็เนื้อเปรี้ยวเจ้านั่นก็เนื้อกรอบ กระดูกกรอบกรุบกินตัวไหนก่อนดีนะ ขอขอขอเวลาข้าคิดสักนิดนึงแต่เจ้าไม่ต้องกลัวนะยังไงเที่ยววันนี้ข้าก็กินมันทั้งสี่ตัวแหละฮ่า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  ทันใดนั้น โชคของครอบครัวกระต่ายไม่ร้ายจนเกินไปนัก บังเอิญมีนางฟ้าแสนสวยใจดี ดี เนี่ยตอนผมจีบกันใหม่ๆเนี่ยสวยกว่านี้ใจดีกว่านี้อีกนะ ก็เฝ้าดูเหตุการณ์มานานแล้วก็ปรากฏกายขึ้น แล้วก็ด้วยความเห็นใจใน ความรักของครอบครัวกระต่ายจึงเสกให้เจ้าหมาป่าหลับไป
เจ้านี่ช่างเป็นครอบครัวที่รักกันแล้วก็เสียสละดีนะ เห็นแล้วน่าสงสารอยากช่วยเหลือเอาอย่างนี้ละกันนะนางฟ้าจะเสกให้เจ้าหมาป่าเนี่ยหลับไปแค่สามวันเท่านั้นแล้วเจ้าสามตัว ทั้งครอบครัวเจ้าทั้งครอบครัวนั่นแหละ จะต้องมาให้คำตอบข้านะว่าจะทำอย่างไร ถึงไม่ต้องออกมาหาอาหารให้ไกลขนาดนี้มันอันตรายรู้ไหมพอข้ากลับมาแล้วหวังว่าจะได้คำตอบจากพวกเจ้านะขอให้โชคดีไปลาไปลา
ก็ได้เดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางนั้นเองก็คิดหาวิธีที่จะแก้ปัญหาของนางฟ้าให้ได้จนกระทั่งถึงบ้าน
พ่อรู้แล้วพ่อจะปลูกเจ้าแครอทเองเลยปลูกมันที่สวนหลังบ้านเรานี่แหละเราจะได้มีกินตลอดไง
หนูก็จะช่วยค่ะ
อืมแล้วหนูช่วยไหมจ๊ะ
ช่วยค่ะ
ส่วนแม่นะคิดออกเหมือนกันแม่จะปลูกผักกาดให้เต็มหน้าบ้านเลย
หนูก็จะช่วยค่ะ
หนูช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะ
พ่อก็จะช่วยกินไม่ไม่ใช่พ่อจะช่วยปลูก
หนูจะขุดร่องน้ำให้รอบๆบ้านเลย จะได้มีน้ำไว้ให้พ่อกับแม่รดแครอทและผักกาดไงคะ แล้วก็ป้องกันอันตรายจากหมาป่าด้วยนะน้อง
อืมเมื่อนางเมื่อกระต่ายทั้งสี่ตัวได้คำตอบแล้ว ก็ไปตอบคำถามให้นางฟ้าฟัง
นางฟ้าแสนสวยเรามีคำตอบให้ท่านแล้วฟังนะจ๊ะนางฟ้าแสนสวย ปัญหามีไว้แก้ ถึงแม้ว่าแสนยากเย็น อุปสรรคมีให้เห็นแก้ให้เป็นถูกวิธี ขาดเหลือก็รู้หาประหยัดทางให้สุขี หลีกเลี่ยงฟุ้งเฟ้อดีใช้สิ่งที่แต่จำเป็น
เศรษฐกิจ
จะพอเพียงถ้ารู้เรื่องสิ่งพบเห็น มองแล้วคิดประหยัดให้เป็นความสุขเห็น ถ้าเพียงพอ ก่อนนอนทุกๆคื กระต่ายทุกๆตัวในป่าก็จะมาร้องเพลงให้นางฟ้าฟังอย่างไพเราะในรอยยิ้มอันแสนหวานทุกทุกคืน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ